เปิดเทอมนี้พร้อมหรือยัง มาทบทวนเนื้อหาการเรียนที่จำง่ายแถมได้ความรู้ มีให้เรียนมากกว่า สองพัน คลิป กับเว็บไซต์เรียนออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท yes i style ดอท co ดอท ที เอช โดยเนื้อหาการเรียนจะอ้างอิงจากหลักสูตรของสพฐในทุกระดับชั้น โปรโมชั่นสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น Green Package สาม วัน สามสิบ บาท Red Package เจ็ด วัน หกสิบห้า บาท Gold Package สิบห้า วัน หนึ่งร้อยสามสิบ บาท และ Platinum Package สามสิบ วัน สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาทบทวนบทเรียนกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท yes iStyle ดอท co ดอท ที เอช สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Yes iStyle หรือทาง ไลน์ at Yes iStyle มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ รีบๆสมัครเข้ามาเรียนกันเยอะๆนะ